ปูซื้อ
แต่รู้มันทำอะไร
ปูซื้อบลูทูธดิโปมาแล้วปู
เออ
เราพูดอะไรไปปูไม่รู้เรื่องหรอกเพราะปูไม่ได้อยู่ ปูต้องหาซื้อบลูทูธแล้วหูฟังอ่ะอันนึง
AirPods แค่ AirPods
AirPods 3อ่ะ
เออ
ออก
แพงกว่า
นาน
เอาราคาแบบจับต้องได้ก็พอแล้วมั้ง
เอาแบบมีสายก็ได้ใช่ไหมมีสายก็ได้
เอาแบบให้มีใช้ก่อนอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวนะมือถือ รุ่นเดี๋ยวนี้มันจะไม่มีรุ่นติด มันบลูทูธ
ที่ใช้อยู่ของซัมซุงก็ดีนะ ไม่ดีเลยเลยอ่ะ 3,000เอง3-4 พันเอง ปูต้องหาซื้อแล้ว
สามสี่พันมันก็ไม่เองแล้วนะมันก็ เยอะอยู่นะ
เล่นเล่นกับเอฟเนี่ยเอฟเขาเล่นเป็นหมื่นหูฟังเขาอ่ะ
แค่แบบพัน
เออพี่หลิบนั่นแหละมีแต่พี่หลิบนั่นแหละ
อะไรก็ยังเงียบเลย
ไม่ใช่ผมแล้ว
ไม่มีพี่มีแค่หูเดียว นอกนั้นหู
สองอันพี่เนี่ยเกือบแสนแล้วรวมกันสองอันเนี่ย
ก็ หูกับกากทั้งนั้นอ่ะ3,000 4,000เนี่ยตอนนี้ที่ใช้อยู่อะ
แต่บางเกมมันต้องเอาของดีจริงนะ ยิ่งไอ้พวกที่มันฟังเสียงเท้าอ่ะ
อ๋อ ไฟ ไฟ
อยู่หน้าบ้านเล็ก
โรงงานครับผมปั่นโรงงานนะเดี๋ยวจะวิ่งมาโรงงาน
เฮ้ย แม่งูแม่งูเปล่าวะแม่งู
กูมาโดนคนแรกแน่
สัมผัสได้ถึงแม่งู ใช่ป่าวะ มีสิทธิ์ละเงียบๆอย่างนี้
ๆเออแต่มันเงียบเงียบอย่างนี้ก็ไม่แน่ละ
เกอิชาไปโรงงาน
อ้าว
อ๋อโอเค
แม่งูนี่มั่วสัตว์ พี่นี่โคตรมั่วเลย
ห้องวี
โอ้ย เอ้ยไม่เห็นว่ามันมาทางไหน
ห้องวีอยู่บ้านเล็กเอฟห้องวีอยู่บ้านเล็ก เราเอฟมาเล่นคนเฝ้าสุสานทำไมเนี่ย
มันไม่มีคนเล่นตัวช่วยอะพี่
เรามี ปูอยู่ไงช่วยโนหนึ่ง
ปูก็มี ไกลกรรมก็ช่วยได้
ต้องวีอยู่ไหนนะ
บ้านเล็กบ้านเล็ก
บ้านเล็ก
บ้านเล็ก
บ้านเล็กอยากมาบ้านเล็ก
เล่นโรงงานไปเลยก็ได้
โอ้มันทะลุมาได้ไงวะ ที่โกงอ่ะ
หาย
เจอเกชาทะลุเหรอ
หายก็บ้าแล้ว
มัวแต่รอนึกว่าแม่งู
อ้าว
เฮ้ย ปูช่วยเลยเหรอ
เอ้ยไกลนะไกลนะ
ได้ทันอ่ะต้องมาเลยอย่างนี้แหละถูกแล้ว
อ้าวใครวิ่งออกมา
ไปแล้วไง
อ๋อ มิกปัดไหนครับ
ปั่นหน้าประตู
กูรับไปทีนึงนะ
โรงงาน
เออ
อ้าว ไม่ดูเลยมันง้างมือตีอ่ะ
พี่หลิบไปช่วยปะหรือว่าให้พี่ช่วยมีงั้นเพราะพี่หลิบไม่น่ามาทัน
เอ้า เอ้าทำไมปูไม่เอา ไทยมา
ไม่ถ้าโดนเทเลอร์ช็อคไม่ติดท้าย
อ๋อปูเดินโทโร่ช็อก
เอฟนี่ระวังนะ
บล็อกให้ด้วยนะทีนึงจะได้ขุดหลุมก่อน เฮ้ยเอ้าโห
มันเดินช้าอยู่มันเดินช้าอยู่
โดนแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย
เดี๋ยวมีอ๋อมีปูอีกอันมีบอลดำอีกลูกหนึ่งอ่ะ
โอ้ยล้มแล้วอ่ะ
ได้วะ
อันนี้เอฟช่วยสองทียังใช่ไหม
รถ
บินแล้วผมอ่ะ
เอฟบินแล้วเมื่อกี้ช่วยไม่ทัน
บิลโล่เหรอ
ปูมามาฮิวก่อน
เครื่องสามไม้อะใกล้เสร็จแล้วอะได้95%อ่ะ นี่ไง ไหนอะมิ
มันมาแล้ว ปูหลบไปเดี๋ยวมันให้มันไล่
มีเครื่องไหนเหลือบ้างนะ
เครื่องสามไม้
สามไม้กับประตูโรงงาน
โอเค
เดี๋ยวสัก
พี่น่าจะมีใบ100อ่ะ
สวยมีแม่งเดินเข้าไม้มาเลยนะ
โอ้ยพี่ต้องไปช่วยนี่ว่ะอีกนิดนึงขอนะอีกนิดเดียว โอเค
เอาให้ได้ก่อนก็ได้นะเครื่องไหนเครื่องอะ เครื่องตรงนี้ประมาณ 30%
โหไกลเกิน
ที่ไกลมาก
ไม่น่าจะทันไกลแต่น่าจะทันแต่มันเหมือนมันรู้ว่าพี่อยู่ตรงนั้น
โอ้ยมันไล่พี่ด้วย เออมันไล่พี่ มันกลับแล้วมันกลับแล้ว
งั้น กูช่วยเลยเฮ้ยมันกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
มันบอกกันเยอะ มันไม่ได้กินข้าวหรอ
เอ้า
โอ้โหโดนอีกอะไรวะ
ปูไปปั่นเครื่องอื่นเดี๋ยวพี่จุดโรงงานเอง
โอเค
ไม่รู้จะหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหมันเห็นว่ะมิก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดินวนๆแถวนี้ไปก่อนก็ได้ ถ้าได้ก็ดึงเลยไม่ถ้าต้องช่วย มันจะเอาพี่หลิงก่อนแน่เลย
ไม่เอาไม่เอา โอ้โห84 84
เอาเครื่องเตรียม
เตรียม จุด มิกจะวิ่งไปไหนอะ
โรงงานโรงงาน
โอเคงั้นพี่ไปเปิดบ้านเล็ก
ประตู ประตูเรา
อุ้ยมีตับด้วยนี่หว่า
ถึงประตูบ้านเล็กแล้วกำลังจะเปิด
เปิดสองประตู
เอ้าอยู่โรงงานเหรอ ไม่บอก
แล้วออกแล้ว
ผมมาจุกโรงงาน
อ่ะออกแล้ว
สวยแล้วมันมาบ้านเล็กแน่เลยโอ้โหปูรีบออกทำไม
ก็ไหนเปิดแล้ว
ไม่ยังไม่เปิดพี่เพิ่งถึง
ทัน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  ทันทัน วิ่งวาร์ปตรงประตูเลยนะทันไหมเนี่ย
เปิดประตูด้วยสาเร็ว ทันดิเอฟ
ทันทันทัน